โดดโดดดึงดึงดึง นี่ครับ รถเป็นยังครับ
โอ้ยเบิดน้ำมันมาดิ
น้ำมันเบิดบ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอยครับใกล้ฮอดแล้วนี่
เออ เออ เขาจะไปปั๊มมาจากนะ
<laughs> ครับ น้ำมันเบิด
ขึ้นมาจากนาแต่เนี่ยมาเติม
ครับ น้ำมันเบิด
เอ้ย
ใกล้ฮอดแล้วน้ำปลาน้ำมัน
ขึ้นมาจากเนี่ยทางบ้านน้องยาป้องนี่ไหม
ครับ
โอ้ยเราเสียงแล้ว แดงหมดแล้วเป่าถังแล้ว หมดผมเกลี้ยงเลย
<laughs> เบิดเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเหลือเล่นอย่างแรงอยู่น้อยเดียว
ครับ
ไฟสะบัดอะไร
ครับ
จบแล้วรถมาแล้ว
ครับผม น้ำมันเบิดครับผมอืม เราว่าสิออกมาเติมน้ำมันครับ <laughs> น้ำมันเบิด ดันเบิดก่อนหอดปั๊ม พอรักเราช้ำ รักนั้นทำลาย มีการมาลองเพลงอีก <laughs> เอ้ยเจ้าเจ้าไปใส่ครับ ผมไม่ไปหรอครับ โอ้ โห เฮ้ย เฮ้ยเราแปลกๆว่ะเอ้ยเราบ่ได้บ้าเลยกูว่าไหมเราฟังเขารู้เรื่องอยู่ไหม เฮ้ย โอ้โหเต็มว่ะ เอ้ยทั้งพุ่นว่า
มาทางนี้มาทางนี้ก็ได้ค่ะทางไหนก็ได้ เอ๊ะ เอามาขายที่ได้ก็ได้ค่ะ
เนี่ย โหหาทางเขา โอ้ย
ว่าแล้วยามันแข็งแล้วยามันเผาอะไร
ครับ <laughs> ก็หาสี่สิบบาทครับ
จะไหวหรอคะ
สี่สิบครับ
สี่สิบ โยนให้แป๊บไปก่อน โยนแล้ว เอาไปมองดู กิน
เออ
ไม่ใช่แค่นี้ ไม่ใช่แค่อันนี้
เงินตก เดี๋ยวครับ เงินตก ครับ
จอตรงนี้ก็ได้ โอ้โหมีเจ้าของว่าจอตรงนี้แบบ เขาไม่ได้กลัวแดดเหมือนเรานี่ ค่ะ ขับยากบ่คันใหญ่ๆจังซี่
บ่ครับ
ของน้อยๆที่เจ้าคือสิบ่รอดดอกแบบแบบมีนี่
กับ
เว้ยเขาขี้ดี อ๋อแม่นขี่คันใหญ่
คนน้อยๆ
กระบิดไปซื้อครับ <laughs> สิให้จุ้งเอาดิ
ๆเจ้าว่างามเลยเนาะแต่ เที่ยงคนนี่แหละแต่งกับงามมาแต่งกับพี่ผม
<laughs> มันขับบ่ยากดอกอ้าย <laughs>